อยู่แอดำแม่
จูงแขนกันลงละ
มันดำแม่
ดำแต่นะ
มันเดี๋ยวนี้ดำอยู่
ถ้ามันมืดแถมน้อยนี่เข้าถ่ายอยู่
คริสโตเฟอร์ ไปซื้อของเซเว่นมา
ดอก
ไปซื้อของเซเว่นมานั่งกินอยู่เลย
โอ้ รับโทรศัพท์เร็วนะ ฮัลโหล
ถ่ายที่น้ำเหรอ มันก็มีคนพูดแต่
ไปยืนตรงทะเลแล้วก็ถ่ายเนาะ
ขมวนแต๊
ไปลง มีตี้เกม
เนี่ย สบายได้เลย พูดลง เตรียม เตรียม